สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
สวัสดียามเช้าค่ะ มามอบสาระสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมกับเกษตรมีดีค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารตำบลสระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแหล่งผลิตเห็ดคุณภาพดีที่สามารถปลูกเห็ดได้อย่างหลากหลาย อย่างเช่นเห็ดหลินจือที่เป็นจุดเด่นของกลุ่มเลยก็ว่าได้ ที่นี่ยังแปรรูปเห็ดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำเห็ดหลินจือสกัด เห็ดปรุงรสสมุนไพร เห็ดนางฟ้าภูฐาน ภายใต้แบรนด์สินค้าที่ชื่อว่า Happylife Farm นอกจากเห็ดที่นี่ที่ขึ้นชื่อว่าดีแล้วนั้น ที่นี่ยังส่งเสริมการสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ให้กับชาวบ้านในชุมชนอีกด้วยล่ะค่ะ
หลินจือจริงๆเราประทับใจหลินจือมากๆเพราะว่าในหลินจือนั้นมีสารสำคัญที่แบบมีงานวิจัยรองรับทั่วโลกมาเป็นพันๆ paper เป็น 20-30 ปี ประกอบกับเราได้รับความรู้ขวนขวายหาความรู้เรื่องหลินจือ ก็เลยรู้ว่าหลินจือนั้นมีสารสำคัญสารประกอบที่ทำให้ ดีต่อสุขภาพ เป็นสมุนไพรที่ภูมิปัญญาทั้งคนจีนคนไทยดั้งเดิมเนี่ยค่ะ สามารถนำมาใช้แล้วก็ เอามาดูแลสุขภาพในเรื่องของการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ในปีแรกๆเราก็แปรรูปเหมือนที่เขาแปรรูปกันก็คือ หลินจือเนี่ยมันทานสดไม่ได้ แล้วก็ทานเป็นเนื้อเขาไม่ได้ ก็ต้องนำมาฝานหั่นอบแห้งก็นำไปต้มเราก็ขายทั้งฝานแห้ง ในฝานแห้งของเราเนี่ยด้วยความที่เราได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ได้ตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระทั่งกระบวนการเก็บเกี่ยว ใครที่ซื้อของเราไปเนี่ยไม่ต้องล้างเลยสามารถนำไปต้มดื่มได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาลองทำเป็นน้ำเห็ดหลินจือ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จในเรื่องรสชาติ ลูกค้าประจำก็เยอะ แล้วก็คนก็จะชอบของเราแต่ส่วนใหญ่จะซื้อตรงกับเรานะคะ เราไม่ได้ไปขายที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นที่นี่ก็มีความมั่นใจสูงมาก เพราะว่าเราทำเองตั้งแต่กระบวนการแรก จริงๆเราทำเป็นตั้งแต่การจิกเนื้อเยื่อ ลงข้าวฟ่าง ลงขวด จนกระทั่งเลี้ยงไมซีเลียม จนเอามาเพาะ แล้วก็เอามาเลี้ยงจนเขาเปิดดอกออกดอก ซึ่งประธานกลุ่มก็จะเก่งเรื่องกระบวนการผลิตเนี่ย process ทั้งหมดเนี่ยเขาจะเก่งมาก ส่วนพี่แจงก็จะรู้ว่า ขั้นตอนไหนจังหวะไหนที่จะต้องเอาไปทำไปแปรรูปได้ ภูมิใจในความที่เราปลูกเอง ตั้งแต่กระบวนการแรกแล้วก็เป็นอินทรีย์ ก็คือเรามีมาตรฐาน Organic Thailand มีมาตรฐาน PGS ของสัมพันธ์โมเดลแล้วกลุ่มลูกค้าเราก็ทานแล้วก็ได้ผลลูกค้าประจำเราค่อนข้างเยอะอะค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารตำบลสระพัฒนา หรือ Happylife Farm ยังเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งศึกษาในเรื่องเห็ดอย่างครบวงจรเลยก็ว่าได้ มีโรงเพาะเห็ดหลากหลายโรงเรือน นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมเกษตรยุคใหม่ โดยมีโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ แบบเรือนกระจก ผลิตเห็ดแบบไร้สารเคมี ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ในครั้งหน้าเกษตรมีดีจะพาคุณผู้ชมไปฟาร์มดีๆ แบบนี้ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เกษตรมีดีต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับเลยนะคะว่าเห็ดหลินจือนี่เป็นเห็ดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆค่ะและด้วยประโยชน์ที่มีต่อสุขภาพมากมายนี้นะคะก็ทำให้มีการนำเอาสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะมาเป็นส่วนผสมนะคะในผลิตภัณฑ์ของ Q7 Complex ด้วยซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันว่านำสารสกัดตัวไหนอย่างไรมาใช้นะคะไปติดตามกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพดร.กำพลภูผาวัฒนากิจนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติบำบัดและโภชนะเภสัชมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราค่ะสวัสดีค่ะดร.
สวัสดี
ค่
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีค
ะ
ะ
รับ
วันนี้นะคะเกษตรกรบ้านเราโอ้โหปลูกเห็ดหลินจือเยอะมากนำมาแปรรูปมากมายหลากหลายเลยนะคะแต่อยากให้ดร.เล่าให้เราฟังถึงจริงๆแล้วความสำคัญหรือว่าประโยชน์ของเห็ดหลินจือที่มีต่อสุขภาพเรามันมีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เห็ดหลินจือเนี่ยโดนใช้มาในเขาเรียกว่าแพทยศาสตร์จีนนะครับมาเป็นเวลา
ค่ะ
2,000 กว่าปีละ
โหยาวนานมาก
โอ้โฮ
ใช่แล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยคนปกติเนี่ยไม่ได้ใช้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรของราชาเท่านั้น
โอ
อ๋อ
้
นะครับก็จะโดนใช้อยู่ในพระราชวังหรือว่า
ค่ะ
คนที่มียศศักดิ์สูงๆนะครับมีเงินอย่างเดียวใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยเคยเห็นไหมว่าถ้าเป็นรูปปั้นเทพของจีน
ค่ะ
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 ที่เขามีคทาเนี่ยเขาจะเป็นคทาเห็ดหลินจือ
อ
เห็นที่เป็นเห็ดหืลินจืออยู่
ม
ใช่เพราะเขาเชื่อว่าอันนี้เป็นยาของสวรรค์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นยาที่รักษาได้ทุกชนิด
โอ้
โรคทุกชนิดอันนี้เป็นความเชื่อของศาสตร์แพทย์แผนจีนนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอเรามาทำวิจัยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรารู้สึกเอ้ยนะความมหัศจรรย์ของมันเนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้เราทำวิจัยมา100 200 300 ปีแล้วในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรายังค้นพบได้ไม่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าความมหัศจรรย์ของมันมีอะไรบ้างนะครับแต่คราวนี้เนี่ยที่เราเอามาใช้จริงๆนะครับใน
ค่ะ
Q7 Complex แล้วก็ใน เขาเรียกว่าการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
เห็ดหลินจือเนี่ยโดนสกัดมาใช้ในการแพทย์แผนปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะโภชนะเภสัชที่เราพูดถึงกันนะครับในรูปอาหารเสริมหรือรูปของยานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราใช้ ตัวหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าเบต้ากลูแคน
ค่ะ
นะครับเป็นสารสกัดตัวนี้เนี่ยดังมาแล้วประมาณ 5-6 ปี
ค่ะ
นะครับดังมาจากการที่เราค้นพบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถไปยับยั้งและรักษาเซลล์มะเร็งได้
โอ
อืม้ค่ะ
นะครับผม ตัวนี้เป็นจุดเด่นของมันเลยนะครับที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
หันมาโลกวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเห็ดหลินจือแดง
อื
ค่ะ
นะครับผม
ม
คราวนี้เนี่ยใน Q7 Complex ของเราเนี่ยเราสกัดเห็ดหลินจือแดงด้วยวิธีการเขาเรียก cell matrix
ค่ะ
จนได้ตัวที่พิเศษมากก็คือเบต้ากลูแคน 1316
มันพิเศษยังไงคะ1316นี่มีความสำคัญยังไงคะ
ใช้เป็นเซลล์ของตัวเนี้ยของตัวเห็ดหลินจือแดงที่เราสกัดออกมาได้เบต้ากลูแคนที่เราเรียกว่า
ค่ะ
1316 เป็นรหัสที่ตอนนี้เนี่ยได้ผลดีที่สุด
อา
นะครับประสิทธิภาพสูงที่สุดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการเราไม่พูดถึงเรื่องแค่มะเร็งแต่ว่าการยับยั้ง
ค่ะ
การติดเชื้อนะครับการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
การสร้างเปราะเกราะป้องกันให้กับตัวเรานะครับตัวนี้เด่นที่สุดนะครับเบต้า
ค่ะ
อืม
กลูแคน 1316 นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งเราเอามาใส่ในสารสกัดของQ7 Complex นะครับ
ค่ะ
แบบนี้จริงๆแล้วคนที่มีปัญหาสุขภาพด้านไหนบ้างเหรอคะที่สามารถรับประทาน Q7 Complex ได้
Q7 Complex เนี่ยโดนดีไซน์มาเพื่อให้ทุกคนได้รับประทานกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าด้วยสังคมปัจจุบันนี้เรามีปัญหาค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับมลพิษสูง
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ความเครียดสูงชีวิตสมัยใหม่นะครับเจอกับเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตเราสุขสบายมากขึ้น
อืม ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีผลเสียกับสุขภาพบ้างนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
7 Complex เนี่ยโดนดีไซน์มาโดนออกแบบมาเพื่อชีวิตของยุคใหม่
อ
นะครับการ
อืม
ืม
ที่ให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ความเครียดสูงมลภาวะสูงนำให้เราเขาเรียกว่าแก่เร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับเซลล์มันเอจมันมีอายุที่เร่งอายุได้เร็วขึ้นนะ
อืม
ค่ะ
ครับภูมิคุ้มกันที่ตก นะครับผมแล้วก็สารพิษที่สูงที่สะสมอยู่ในตัวเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยขับสารพิษให้มากขึ้นนะครับทำให้เซลล์เนี่ยมีวัฏจักรชีวิตที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับภูมิคุ้มกันที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่อันนี้คือบุคคลทั่วไปนะครับเราสามารถกินในปริมาณที่ปกติได้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
1-2 เม็ดต่อวันนะครับ
อืม
ส่วนบุคคลที่มีปัญหาอยู่แล้วคือปัญหาที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง มีโรคประจำตัวนะครับหรือว่าคนที่
ค่ะ
เด็กๆนะครับหรือว่าผู้สูงอายุที่เขามีสภาวะของภูมิคุ้มกันที่ไม่เหมือนผู้ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอาจจะอ่อนแอกว่านะครับอันนี้
อืม
อาจจะเป็นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดสำหรับการรับประทาน Q7 Complex ในทุกๆวัน
อ๋อ
นะ
ค่ะ
แต่ว่า
ครับผม
นะคะ
ภาพรวมคือจริงๆแล้วทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
ทุกอาชีพจริงๆนะคะที่สามารถรับประทานได้นะฉะนั้นใครที่สนใจนะอยากจะสั่งซื้อก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะที่ Facebook Fanpage Q7 Complex TH หรือว่า Call Center นะคะ 02-113-1188 ค่ะ
ค่ะเข้าไปดูรายละเอียดไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะแล้ววันนี้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกเห็ดหลินจือนี่โอต้องบอกเลยว่าปลูกพืชที่มีคุณประโยชน์นะคะสามารถที่จะมาดูแลด้านสุขภาพได้และสารสกัดนั้นถูกนำมาใช้ใน Q7 Complex สำหรับการดูแลสุขภาพร่างกายด้วยวันนี้ต้องขอบคุณนะคะดร.กำพลที่มาร่วมพูดคุยในรายการด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอยู่แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ